สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูปุ๊มาแนะนำตัวจ้า คุณครูเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลวัดนางในละเอียดอุปถัมภ์ จังหวัดอ่างทองค่ะ คุณครูจบปริญญาโทสาขาการวัดและประเมินผลการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และจบปริญญาตรี เอกคณิตศาสตร์โทคอมพิวเตอร์ จากราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ครุทายาทรุ่นที่ เจ็ด ค่ะ ประสบการณ์สอนคณิตศาสตร์มากกว่า ยี่สิบสี่ ปีค่ะ สำหรับผลงานนักเรียนที่ภาคภูมิใจนะคะ มีรางวัลระดับชาติได้ที่ สี่ เหรียญทอง การแข่งขันซูโดกุ การแข่งขันคณิตศาสตร์เพชรยอดมงกุฎ ได้เกียรติบัตรผ่านเกณฑ์มาตรฐานในระดับประเทศ ผลงานการแข่งขันระดับประเทศมีมากมายนะคะ เช่นการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ มีทั้งเหรียญเงิน เหรียญทองแดง รางวัลชมเชย การแข่งขัน ที เอ็ม ซี การประเมินความสามารถ ที เอ็ม อี การแข่งขันคณิตศาสตร์ของสมาคมคณิตศาสตร์ การแข่งขันทีเด็ก การได้รับคัดเลือกเข้าโครงการอัจฉริยภาพวิชาคณิตศาสตร์ของสสวท การแข่งขันชิงแชมป์ประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์ การแข่งขันชิงแชมป์การคิดและแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ รางวัลระดับภาค งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน มีทั้งรายการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ คิดเลขเร็ว เอ แมท โครงงานคณิตศาสตร์ ได้รางวัลทั้งเหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง และเข้าร่วม และรางวัลระดับจังหวัดอีกมากมาย นักเรียนที่สอนมีผลการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่ง คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจ็ด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอง คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาม คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สี่ คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอง คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่ง คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ็ด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่ง คน ต่อไปนี้เป็นรางวัลความภาคภูมิใจ การได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติของครูปุ๊ค่ะ ได้รับเกียรติบัตรและคำชมเชยที่เป็นครูผู้สอนที่นักเรียนสอบโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ดังปีการศึกษาที่ได้กล่าวแล้ว และคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศทุกปีอย่างต่อเนื่อง ต่อไปนี้เป็นรางวัลระดับประเทศที่ได้รับค่ะ รางวัลคุรุสดุดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูดีในดวงใจ จัดโดยสพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลชมเชยพระพฤหัสบดีระดับประเทศ ประเภทผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา โครงการรางวัลพระพฤหัสบดี ครูดีของสกสค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับคัดเลือกให้เป็นครูดีศรีสพฐ โดยสพป.อ่างทอง เพื่อจัดทำสารคดี ชุดครูดีศรีสพฐ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ครูสายผู้สอนที่มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งผลให้การดำเนินงานของสพฐ บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ รางวัลผู้มีผลงานวิจัยระดับชมเชย ผลงานระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดโดยคุรุสภา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา วิชาคณิตศาสตร์ ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการสกสค โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ประกอบวิชาชีพครู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา วิชาคณิตศาสตร์ ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลเหรียญทองด้านผลงานการปฏิบัติที่ยอดเยี่ยม Best of the Best Practice กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รางวัลระดับประเทศ จัดโดยสพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัล Best of the Best Practice วิชาคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษา ในการนำเสนอนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ จัดโดยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ต่อไปนะคะ เป็นผลงานในระดับภาค รางวัลผู้มีผลงานวิจัยระดับดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดโดยคุรุสภา รางวัลครูดีที่หนูรัก โครงการครูดีมีทุกวัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดโดยสกสค ต่อไปเป็นรางวัลระดับจังหวัด รางวัลครูดีศรีอ่างทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ทั้งรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น รางวัลครูผู้สอนดีเด่น รางวัลคุรุสภา รางวัลหนึ่งแสนครูดี รางวัลครูสอนดี และอีกมากมายค่ะ รางวัลที่ได้รับนับเป็นความภาคภูมิใจยิ่ง แต่จะภูมิใจยิ่งกว่า ถ้าลูกศิษย์ของครูเป็นคนดีที่มีความรู้ ต้องมีคุณธรรมพื้นฐานที่สำคัญ คือ ซื่อสัตย์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ และรับผิดชอบ จะทำให้เติบโตเป็นคนดีในสังคม ขอบคุณทุกการรับชม และฝากกดติดตามช่อง Math kru Pu และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พัฒนางานต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ